ที่วัดใหม่สระปทุมแชมป์ขบวนต้นเทียน 10 สมัยในอำเภอโชคชัย ซึ่งมีชาวบ้านในพื้นที่หลายคน ต่างมาช่วยเหลือเร่งมือแกะสลักขบวนต้นเทียนพรรษาของวัดใหม่ในปีนี้กันอย่างคึกคัก โดยนายสุวินัยหมีกระโทกหัวหน้าช่างแกะเทียนพรรษาวัดใหม่สระปทุมเปิดเผยว่า ขบวนเทียนพรรษาของวัดใหม่สระปทุมในปีนี้ เน้นในเรื่องของการฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนทางเรื่องพระพุทธศาสนา ได้หยิบยกเรื่องการประจนมารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มานำเสนอในขบวนต้นเทียนพรรษา โดยใช้เนื้อเทียนสำริดกว่า 3 ตัน หล่อและแกะสลักเป็นตัวละครต่างๆ บนขบวนรถยาวประมาณ 20 เมตร โดยใช้งบประมาณกว่า 300,000 บาท ซึ่งได้ชาวบ้านในวัดใหม่สระปทุม มาช่วยกันแกะคนละไม้คนละมือ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนถึงเทศกาลแห่เทียนวันเข้าพรรษา วันที่ 20 กรกฎาคมนี้อย่างแน่นอน
ปีนี้ถือว่าเราได้ มีการประชุมมีการ วางแผนมีการเตรียมการกันค่อนข้างจะสมบูรณ์ค่อนข้างจะดีครับ ครับผมก็ เริ่มตั้งแต่การ มีการคิดโครงเรื่องกันมามีประชุมกันคิดโครงเรื่องว่า ปีนี้เป็นปีอะไรมีอะไรที่สำคัญแล้วก็ ทางพุทธศาสนาเราจะ ทำ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรในปีนี้ก็อย่างเช่นปีนี้ก็คือเป็นปี ฉลองขึ้นครองราชย์ครบ 70 ปีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็เราก็เลย หนึ่งเลยก็คือ องค์ในหลวงเนี่ยมาก่อนอันดับหนึ่ง แล้วก็ตรง ที่เกี่ยวกับทางศาสนานี่เราถือว่า หยิบ ยกตรงการเรื่องของการผจญมาร ของพระพุทธเจ้ามานำเสนอครับผม
สำหรับประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาของจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปี ถือว่าเป็นหนึ่งในประเพณีไทย ที่ทางสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บรรจุไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยว โดยในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคม 2559 ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ภายในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา ซึ่งคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ มาเยี่ยมชมกว่า 30,000 คน จิรายุพันธ์คำ ทีมข่าว DN News รายงาน